สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนิสัยสู่ความสำเร็จกันดีกว่านะครับ โดยอิงจากแนวคิดของคุณ Brian Tracy ที่น่าสนใจมากๆเลย เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่ามีนิสัยอะไรสำคัญสำคัญบ้าง ที่เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะอย่างที่อริสโตเติลเคยว่าไว้ว่าสิ่งที่เราทำส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลย มันมาจากนิสัย
ใช่ครับ ตั้ง 95%เลยนะ ถ้าเข้าใจตรงนี้การสร้างนิสัยที่ดี ก็เหมือนเป็นหัวใจหลักของความสำเร็จเลย
ถูกต้องเลยค่ะ และที่สำคัญคือคุณเทรซี่เน้นว่านิสัยพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องเกิดมาพร้อมพรสวรรค์นะคะ คือมันเรียนรู้ได้ฝึกกันได้ แล้วก็เราสามารถแทนที่นิสัยเก่าๆที่อาจจะไม่ค่อยดี ด้วยนิสัยใหม่ที่ดีกว่าได้เลย แค่ต้องอาศัยการทำซ้ำๆค่ะ
งั้นเรามาลงรายละเอียดนิสัยหลัก ๆ ที่คุณเทรซี่บอกว่าเป็นเหมือน game changer กันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากอันแรกเลย เรื่องการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายรายวันของเขาเนี่ยมันต่างจากแค่ทำ to do list ทั่วไปยังไงบ้างครับ
มันจะลึกกว่านั้นนิดนึงค่ะ คือเทรซี่เขาเน้นการคิดถึงเป้าหมายอยู่ตลอดเวลา แบบว่าก่อนนอนก็คิดถึงเป้าหมายของวันพรุ่งนี้ พอตื่นเช้ามาก็ทบทวนอีกรอบ แล้วก็เขียนมันลงสมุดทุกวันสม่ำเสมอ
เขียนทุกวันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หลักการมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราคิดถึงมันบ่อยๆ หมกมุ่นกับมันเนี่ย มันจะกลายเป็นสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามา แล้วก็ทำให้มันสำเร็จได้จริง ๆ การเขียนเป้าหมายทุกวันก็เลยเหมือนเราโปรแกรมจิตใต้สำนึกไปในตัวค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่ list งาน แต่เป็นการตอกย้ำ ฝังเป้าหมายลงไปในความคิดเราตลอดเวลาเลย ทีนี้นิสัยถัดมาที่เขาเน้นมากๆ เหมือนกันคือ การมุ่งเน้นผลลัพธ์ อันนี้ก็น่าสนใจครับ ทำไมการโฟกัสที่ผลลัพธ์มันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
ก็เพราะว่าเวลาและพลังงานของเรามันมีจำกัดใช่ไหมคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาไม่ได้ทำทุกอย่างนะ แต่เขาจะเลือกทำสิ่งที่แบบว่าสำคัญที่สุดจริง ๆ คือสิ่งที่มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอ เขาจะจัดลำดับความสำคัญเก่งมากค่ะ ไม่ใช่ทำไปเรื่อยเปื่อย
มีเทคนิคหนึ่งที่คุณเทรซี่แนะนำที่ผมว่ามันดูง่ายแต่ทรงพลังมาก คือการถามตัวเองว่าถ้าวันนี้ทำได้แค่เรื่องเดียวใน list เลย ก่อนจะต้องไปที่อื่นเป็นเดือน เรื่องนั้นคืออะไร แล้วให้วงกลมไว้ทำมันนั้นให้เสร็จก่อน
ใช่เลยค่ะ อันนี้ดีมาก
เขาบอกว่าแค่นี้ก็เปลี่ยนชีวิตคนได้เลยนะ มันบังคับให้เราเลือกสิ่งที่แบบว่ากระทบเยอะสุดจริง
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ได้ผลมาก แล้วการจะทำเป้าหมายหรือสร้างผลลัพธ์พวกนี้ให้สำเร็จได้เนี่ย มันก็ต้องโยงไปถึงอีกนิสัยหนึ่งคือการให้ความสำคัญกับผู้คน คุณเทรซี่มองว่าความสำเร็จเกือบทุกเรื่องเลยนะคะ มันต้องอาศัยคนอื่นช่วย ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการสร้างสัมพันธ์ที่ดี การเข้าใจคนอื่น การช่วยเหลือเขาก่อน มันเลยสำคัญมากๆ
เหมือนกับการสร้างทีมสร้างเครือข่ายไปด้วยในตัวเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องพื้นฐานอย่างการดูแลสุขภาพกับความซื่อสัตย์ด้วยสองอย่างนี้มันมาเสริมพลังให้นิสัยอื่นยังไงบ้างครับ
สุขภาพนี่คือเรื่องพลังงานล้วนๆเลยค่ะ การจะทำงานทำตามเป้าหมายระยะยาวได้เนี่ย มันต้องมีแรงมีพลัง ทั้งกายทั้งใจ ซึ่งก็มาจากการกินดีออกกำลังกาย พักผ่อนให้พอ
ครับผม
ส่วนความซื่อสัตย์อันนี้เป็นเหมือนรากฐานของความไว้วางใจเลยค่ะ ซึ่งมันจำเป็นมากๆในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัว มันสร้างชื่อเสียง สร้างความน่าเชื่อถือที่แบบเงินก็ซื้อไม่ได้นะคะ
ฟังดูทั้งหมดนี้เหมือนจะต้องใช้พลังใจเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็มาถึงนิสัยสุดท้ายที่เหมือนเป็นแกนกลางของทุกอย่างเลย นั่นคือวินัยในตนเองทำไมตัวนี้ถึงเป็นตัวตัดสินเลยครับ
เพราะวินัยในตนเอง มันคือความสามารถในการบังคับตัวเอง ให้ทำในสิ่งที่รู้ว่าควรทำในเวลาที่ควรทำไม่ว่าตอนนั้นจะอยากทำหรือไม่อยากทำก็ตามค่ะ
อือหือชัดเลย
คนส่วนใหญ่อาจจะทำได้ตอนมีอารมณ์อยากทำแต่คนที่สำเร็จจริง ๆ คือคนที่ทำได้แม้ในวันที่ไม่อยากทำเลย เนี่ยแหละคือความต่าง วินัยมันเหมือนกล้ามเนื้อค่ะ ต้องฝึกทุกวันให้แข็งแรง
ชัดเจนมากครับ สรุปแล้วนิสัยเหล่านี้ทั้งหมดทั้งตั้งเป้าหมาย มุ่งผลลัพธ์ ให้ค่ากับคน ดูแลสุขภาพ ซื่อสัตย์และก็มีวินัย มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ เพื่อขับเคลื่อนเราไปสู่ความสำเร็จ
ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็สร้างได้ด้วยการลงมือทำซ้ำๆอย่างที่บอกไปตอนต้น
ครับผม และมีคำถามสำคัญที่คุณเทรซี่ทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อนี้ก็น่าสนใจมากเลย
ค่ะก็ถามว่ามีนิสัยอะไรเพียงหนึ่งอย่าง ที่ถ้าเราเริ่มสร้างอย่างจริงจังเลยนะ ตั้งแต่วันนี้จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายที่สำคัญที่สุดได้คำถามนี้มันเหมือนบังคับให้เราต้องเลือกต้องโฟกัสจริง ๆ ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราตอนนี้
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปคิดทบทวนตัวเองจริง ๆ ครับ ก็น่าจะลองเอาไปคิดกันดูนะครับว่า นิสัยไหนที่มันโดนใจ หรือรู้สึกว่า เออ อันนี้แหละจำเป็นกับเราที่สุดนะตอนนี้สำหรับวันนี้ก็อยากจะชวนผู้ฟังลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะครับ ว่าพอฟังเรื่องราววันนี้แล้ว ได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง หรือว่ามีนิสัยไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า ปิ๊งเลย อยากจะเริ่มทำทันทีบ้าง ลองแชร์กันมาได้นะครับ และแน่นอนครับ อย่าลืมติดตามช่อง Brief and Better ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ที่เราคัดสรรมาให้โดยเฉพาะ เพราะเราก็อยากเห็นคนไทยทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ